คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีนะคะมีมติและประกาศให้โรงงานแคลคอมนั้นสามารถเปิดดำเนินการทุกสายพานการผลิตได้อย่างเต็มรูปแบบเมื่อวาน 14 มิถุนายนนะคะหลังจากที่ปิดไปตั้งแต่พบการระบาดในช่วงวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาเรียกง่ายๆว่าก่อนหน้านี้ปิดมาสัก 25 วันค่ะคุณผู้ชมทีนี้การเปิดโรงงานแคลคอมรอบนี้นะคะลองชมภาพมาตรการกันหน่อยเป็นมาตรการที่ต้องอยู่ภายใต้สิ่งที่เรียกว่า Bubble and Seal ค่ะ มีการควบคุมการเดินทางเข้าออกของพนักงานลูกจ้างแรงงานไม่ให้ออกนอกเส้นทางจากที่พักถึงโรงงานและจากโรงงานกลับที่พักนะคะส่วนแรงงานคนไหนอยู่ไกลออกไปหน่อยทางโรงงานก็จะมีรถรับส่ง มาตรการนี้จะบังคับใช้ 28 วันนับจากเมื่อวานนี้เพื่อสร้างความมั่นใจค่ะ
พร้อมตามมาตรการที่ กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการมาตรฐานกรมอนามัยมาตรฐานโรงงานคุณภาพที่ดีที่เรียกว่า Good Manufacturing Practice GMP นะครับต้องเป็นสามเส้านะฮะ ทั้ง แรงงานพนักงานโรงงานท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือเจ้าพนักงานชาวบ้านเห็นชอบ นะครับเป็นไปตามมาตรฐานที่ข้อกำหนดนะฮะ คนที่มีภูมิบวกนะครับคนที่ผ่านการกักตัว รักษาครบระบบการดูแลเป็นตามมาตรฐานที่ ข้อกำหนดจังหวัด นะครับ รวมทั้งถ้าสุดท้ายวัคซีนมานะครับได้รับการฉีด มันก็จะเป็นความเชื่อมั่นให้ ทั้ง แรงงานชาวบ้านอยู่รอบๆหรือชาวเพชรบุรี
คือเมื่อวานเปิดเต็มรูปแบบแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาเริ่มเปิดบางสายพานมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะทีนี้ย้อนชมภาพนี้ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงวันศุกร์ค่ะทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเขาเดินทางไปยื่นหนังสือแสดงความห่วงกังวลแล้วก็อยากจะติดตามประเด็นเรื่องมาตรการเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะเมื่อวานมีความคืบหน้าเล็กน้อยเพราะว่ามีวงประชุมระหว่างหน่วยงานภาครัฐตัวแทนโรงงานแล้วก็คนที่ไปยื่นหนังสือเนี่ยค่ะข้อสรุปของวงเมื่อวานก็คือรอไปก่อนคำว่ารอคือข้อสรุปนะคะรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ทั้งหมดที่ดิฉันเล่านั่นคือความเคลื่อนไหวต่อการเปิดโรงงานแต่ก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าแค่โรงงานคงไม่ได้เพราะว่าโรงงานทุกแห่งมันสัมพันธ์อยู่กับชุมชนค่ะ ลองดูพิกัดต่อเลยนะคะคุณผู้ชมพอพูดถึงคลัสเตอร์การระบาดของโรงงานในพื้นที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะลองชมภาพผ่าน Google Earth กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงนะคะที่คุณผู้ชมเห็นเล็กๆตรงนี้ทั้งสีเขียวทั้งเส้นทางถนนนะคะบริเวณตรงนี้ประกอบไปด้วยทั้งชุมชน และโรงงานหลายประเภทหลายรูปแบบค่ะ ถ้าโฟกัสเข้าไปดูให้เห็นชัดเจนว่าโรงงานสัมพันธ์และเชื่อมโยงกับชุมชนอย่างไรเอาง่ายๆแคลคอมก่อนเลยนะคะหลังคาเขียวที่เห็นเป็นกลุ่มๆใหญ่ๆตรงนั้นตรงกลางภาพนั่นคือโรงงานแคลคอมค่ะคุณผู้ชมคะด้านล่างนะคะคุณผู้ชมนั่นคือพื้นที่ชุมชนในตำบลสะพังเห็นไหมคะชุมชนอยู่ติดชิดกับโรงงานเลยนะคะส่วนด้านบนค่ะก็คือตำบลบางเข็ม2ตำบลนี้ณชั่วโมงนี้ยังคงล็อกดาวน์อยู่แม้ว่าแคลคอมจะเปิดให้ผลิตได้ตามปกตินะคะชุมชนยังมีความกังวลใจต่อหลายประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมแต่อย่างไรอย่างที่คุณวิสาเกริ่นเอาไว้วัคซีนก็ถูกส่งตรงไปถึงที่นั่นแล้วเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดเขาบอกว่ามีการกระจายวัคซีนเพิ่มให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง6ตำบลไข่แดงที่มีโรงงานอยู่เยอะเนี่ยนะคะ ฉีดให้วันละ 1,000 โดสเริ่มฉีดมาตั้งแต่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ ลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งการฉีดวัคซีนนั้นมีกลุ่มอาสานะคะเป็นอาสาสมัครสู้โควิด -19 เขาย้อยร่วมภารกิจกับทีมคุณหมอคุณพยาบาลด้วยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือแพทย์พยาบาลในการฉีดรอบนี้นะคะและระหว่างภารกิจนี้ก็มีกำลังใจจากตัวแทนศิลปินชาวเพชรบุรีส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด่านหน้าผ่านเสียงเพลงค่ะ
ครับผม ในฐานะผมก็เป็นชาวเพชรบุรีคนหนึ่งนะครับ เนื่องจากอยู่ที่ไร่บนที่หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ในนาทีที่โควิด -19 นะครับ เกิดศึกใหญ่ขึ้นมาครั้งนี้นะครับจากพี่น้องตั้งแต่เขาย้อยนะแล้วก็เป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาจากโรงงาน ส่งกำลังใจครับให้กับทุกภาคส่วนนะครับในอสมเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนให้กำลังใจกันนะครับ คุณหมอแพทย์พยาบาลและทุกท่าน ผมเชื่อว่า พี่น้องชาวเพชรบุรีครับจะผ่าวิกฤตผ่า เจ้าโควิด -19 ไปได้แน่ๆนะครับกำลังใจครับจากผมอาจารย์ไข่มิลนาครับ
ประมวลให้คุณผู้ชมฟังตรงนี้เพื่อจะบอกว่าคนเขาย้อยและคนเพชรบุรีเขาก็เต็มที่นะคะเพื่ออยากจะควบคุมโรคแล้วก็เปิดกิจการหลายๆอย่างให้ได้โรงงานเปิดก็ไม่ใช่เรื่องผิดแล้วค่ะเป็นสิทธิ์ของโรงงานแต่กระบวนการจัดการหลังจากนี้จำเป็นต้องใช้ทุกฝ่ายจริงๆเข้ามามีส่วนร่วมนะคะดังนั้นบ่ายวันนี้เราชวนฟังเสียงสะท้อนจากคนเพชรบุรีจากทั้งสองท่านที่อยู่ในสายกับดิฉันนะคะท่านแรกค่ะแม่ติ๋มนะคะคุณอโนนิชารุ่มรวยเป็นเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดเพชรบุรีนะคะและอีกหนึ่งท่านเคยเข้าสายกันแล้วนะคะพี่บาสธีรวัฒน์รัตนสิงห์อาสาสมัครเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่มที่แม่ติ๋มก่อนนะคะแม่ติ๋มคะตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วสถานการณ์ในพื้นที่ยังมีความกังวลใจอะไรไหมคะหลังจากที่1ฉีดวัคซีนแล้วเนาะเริ่มฉีดแล้วโรงงานก็เปิดแล้วด้วยอะค่ะ
ค่ะก็ในความกังวลใจนะคะคือก็อยากให้ แรงงานทั้งหมดนะคะแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในโรงงานแล้วก็คนไทยด้วยนะคะก็อยากให้ใช้มาตรการทางสังคมเนี่ยอย่างเข้มแข็งเช่นในเรื่องของการใส่แมสนะคะในเรื่องของการเว้นระยะห่างแล้วก็ ในเรื่องของที่ทำตัว อย่าไปร่วมกิจกรรมกันนะคะ
ค่ะ
คือให้แยกก่อนตอนนี้ยังมีการรวมตัวทำกิจกรรมกันอยู่อะค่ะ
ค่ะยังหย่อนยานกันอยู่อะไรที่แม่ติ๋มเห็นแล้วรู้สึกว่ามันน่ากังวลเหลือเกินช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะคือในการที่ร่วมกิจกรรมกันเนี่ยแล้วถ้าไม่ใส่แมสเนี่ยมันจะเป็นการแพร่เชื้อได้ด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งในเรื่องของการ number เนี่ยตอนนี้ที่มีรถที่ไปรับที่หอนะคะก็อยากให้มีข้อควรระวังคือไม่ควรจะให้แวะข้างทางนะคะหรือว่าคนออกมาซื้อก่อนที่จะขึ้นรถนะคะอันนี้ก็น่าห่วงนะคะเพราะว่าถ้าฟังจากชุมชนใกล้เคียงเนี่ยก็กลัวเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าถ้าก่อนขึ้นรถเนี่ยเดี๋ยวจะไปแวะซื้ออาหารการกินหรือว่าสิ่งที่จะเอาไปไว้กินในโรงงานนะคะก็น่าห่วงค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่บาสคะแปลว่าถ้าฟังจากแม่ติ๋มเมื่อสักครู่ Bubble and Seal ของโรงงานเนี่ยมันยังมีรูโหว่อยู่ ระหว่างทางจากที่พักเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีการ ออกมาซื้ออาหารออกมาซื้อข้าวของกันอยู่ในช่วงเย็นนะครับเหมือนกับใช้ชีวิตกันปกตินะครับในทุกวันนะครับ
ตรงนี้พี่บาสที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมองเรื่องข้อเสนอยังไงบ้างล่ะคะพี่ถ้าอย่างนี้เพราะว่าสสจ.จังหวัดเลยนะที่ออกมาประกาศ Bubble and Seal แล้วบอกเอาแบบสมุทรสาครเลยแต่ว่าเอาเข้าจริงมันอาจจะยังหลวมอยู่นะคะ
จริงๆแล้วตรงนี้พี่บัสก็ต้อง อยากจะบอกว่า ต้องให้ทุกคนนี่ให้ความร่วมมือนะครับมันไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วเป็นหน้าที่ของทุกคนแล้วนะครับให้ความร่วมมือก็ ก็เรียกว่าอะไร รู้สึกมีวินัยของตัวเองนะครับตรงนี้ ในการที่ว่าจะ บับเบิ้ลให้ได้ผลมากที่สุดนะครับก็คือการไม่แวะที่ใดๆเลยแล้วก็ไม่ออกไปนะครับตอนเย็นถึงแม้เลิกงานแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองในหอพักของตัวเองนะครับ
ค่ะค่ะพี่บาสจริงๆก่อนจะเปิดโรงงานเนี่ยเอาเข้าจริงในพื้นที่มีการคุยกันจากทุกส่วนจริงๆไหมคะชุมชนรู้เรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ
ทราบว่าน่าจะเป็นในการคุยกับ ทางผู้ใหญ่ในจังหวัดกันซะมากกว่านะครับทางชุมชนไม่น่าจะได้ หารือด้วยเท่าไหร่นะครับตรงนี้
ค่ะค่ะแม่ติ๋มคะแต่ว่าถ้าดูภาพความเป็นจริงก็คือการเปิดโรงงานในอีกมุมหนึ่งมันก็น่าจะช่วยเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าโรงงานเปิด ตลาดแม่ค้าก็น่าจะได้ประโยชน์ไปด้วยแต่ยังมีความกังวลใจอยู่ใช่ไหมคะโดยเฉพาะเรื่องตลาดนัดใช่ไหมแม่ติ๋ม
ค่ะแต่ถ้าในเรื่องของส่วนดีนะคะที่เปิดโรงงานก็มีส่วนดีอยู่เหมือนกันในเรื่องของการจำกัดคนไม่ให้กลับบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนดีส่วนหนึ่งแต่ในเรื่องที่น่าห่วงเนี่ยก็ในเรื่องของการเปิดตลาดนัดที่จะตามมานะคะเพราะว่าเวลาคนมีงานทำเนี่ยก็ต้องมีเรื่องการกินอาหารต่างๆก็ต้องออกไปซื้อตามนัดตามตลาดอย่างนี้ค่ะอันนี้น่าห่วงค่ะ
ทีนี้ตลาดนัดส่วนใหญ่ในพื้นที่ใครเป็นคนดูแลล่ะคะแม่ติ๋มคะ
น่าจะเป็นของตลาดนัดในชุมชนนะคะก็เป็นซอยที่หลังโรงงานนะคะอันนี้ไม่ทราบว่าใครเป็นคนดูแลค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าเผื่อจะสร้างความมั่นใจให้คนในพื้นที่อะค่ะแม่ติ๋มกลับมาเปิดอีกรอบคนในพื้นที่ก็ต้องมั่นใจไปด้วยเนาะแม่ติ๋มคิดว่าต้องทำอะไรกันเพิ่มเติมนอกเหนือจาก Bubble and Seal ที่เราพูดกันนะคะ
คืออันนี้ต้องยึดถือปฏิบัติในเรื่องของมาตรการทางสังคมอย่างเหนียวแน่นเลยนะคะเช่นในเรื่องของการใส่แมสคือต้องใส่แมสตลอดนะคะแล้วก็ในเรื่องของเว้นระยะห่างรวมถึงไม่รวมตัวกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ค่ะแปลว่าในระดับบุคคลก็ยังหย่อนกันอยู่ใช่ไหมคะ
อีกเรื่องที่สำคัญคือในเรื่องของขยะ
ค่ะ
ที่เป็นสารพิษนะคะ
ขยะติดเชื้อ
ควรจะ แยก ค่ะขยะติดเชื้ออะไรต่างๆนี่นะคะควรจะมีการแยกกันทิ้งนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปทิ้งกับขยะครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขออีกสักหนึ่งคำถามจากพี่บาสนะคะพี่บาสคะถ้าเราประมวลสถานการณ์ที่เขาย้อยที่เพชรบุรีจะเห็นว่าก่อนหน้านี้มีความเคลื่อนไหวเยอะนะคะมีบุคคลในระดับราชการในพื้นที่ประกาศเลยบอกขอลาออกได้ไหมเครียดกังวลใจไม่ไหวแล้วแล้วก็เริ่มเห็นภาพของการส่งเสียงบอกไม่อยากให้เปิดโรงงานพี่บาสมองเรื่องนี้ยังไงคะแล้วก็คิดว่าปัญหาเหล่านี้มันจะแก้ยังไงดีคะ
ส่วนตัวผมเองนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นจิตอาสา องค์กรอิสระเลยนะ ไม่ต้องรอรับคำสั่งขั้นตอนอะไรจากใครเนี่ยพี่บัสลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกๆ ได้รับรู้ถึงปัญหาต่างๆ รับรู้ถึงปัญหาที่หลายๆคนไม่รับรู้ด้วยอีกเยอะมาก จนวันนั้นมาถึงวันนี้ตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้นะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ก็มีการคลี่คลายในระดับหนึ่งนะครับ มีภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ เต็มที่ในพอสมควรเลยนะฮะก็คือเต็มพื้นที่แล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนของ ตรงเนี้ยมันก็คลี่คลายไป ส่วนในเรื่องการทำมาหากินเนี่ยในเมื่อโรงงานต้องเปิดนะครับ ชาวบ้านก็ควรจะต้องทำมาหากินได้ต้องเปิดร้านค้า เปิดร้านตลาดนัดขายได้ ในส่วนตรงเนี้ยก็ควรจะต้องมีมาตรการที่เด็ดขาดออกมาจากทางภาครัฐด้วยนะครับ ว่าจะต้องปฏิบัติตัวกันอย่างไร เช่นไรนะครับ ควบคู่กับการ ปูพรมฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในอำเภอเขาย้อยครับ
ค่ะตอนนี้วัคซีนก็ยังไม่พอที่จะเป็นภูมิคุ้มกันหมู่เลยนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งแม่ติ๋มแล้วก็พี่บาสนะคะที่ร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะ คุณผู้ชมคะจะเห็นว่าด้านหนึ่งโรงงานเปิดมันกู้เศรษฐกิจก็จริงนะคะแต่ว่ายังมีความกังวลใจในพื้นที่และดูเหมือนพื้นที่ในการคุยกันนอกเหนือจากการเคลื่อนไหวประท้วงหรือส่งเสียงผ่านโลกออนไลน์ต่างๆยังไม่เกิดขึ้นในเขาย้อยอันนี้ก็เลยต้องฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความสบายใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะและอีกหนึ่งปัญหาค่ะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นที่เขาย้อยเป็นเรื่องปัญหาการสื่อสารดิฉันพูดเรื่องนี้บ่อยในนักข่าวพลเมืองซีไซส์นะคะว่าเขาย้อยเนี่ยถือว่าเป็นเมืองใหม่ของแรงงานข้ามชาติยังไม่ค่อยมีภาคประชาสังคมใหญ่ๆเข้าไปทำงานในพื้นที่ดังนั้นเวลาเกิดสถานการณ์การระบาดแบบนี้สิ่งที่ตามมาคืออะไรคะไม่สามารถสื่อสารให้แรงงานที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นหลักได้เข้าใจเรื่องของมาตรการป้องกันโรคต่างๆได้นะคะล่าสุดก็เลยมีล่ามอาสาจากมูลนิธิรักไทยปักหมุดรายงานเข้ามาค่ะคุณผู้ชมคะเขาลงพื้นที่ไปนะคะที่เขาย้อย ไปทำหน้าที่ประสานเป็นตัวกลางในการสื่อสารเนี่ยแหละค่ะล่ามอาสาที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยมาจากพื้นที่ที่มีบทเรียนกันทั้งนั้นกลุ่มหนึ่งมาจากสมุทรสาครอีกกลุ่มหนึ่งมาจากนครปฐมนะคะเห็นช่องว่างตรงนี้เพราะการระบาดที่เขาย้อยเนี่ยดำเนินมา 20 กว่าวันแต่แรงงานหลายคนยังไม่เข้าใจเลยว่าเขาจะดูแลตัวเองอย่างไรในสถานการณ์นี้ก็เลยมีการลงพื้นที่ไปในจุดนี้นะคะคุณผู้ชมอย่างในภาพค่ะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหน้าที่หลักๆที่ลงไปเนี่ยนะคะก็คือไปแจ้งผลการตรวจเชื้อให้กับแรงงานข้ามชาติในพื้นที่ว่าเขาติดไหมทำอย่างไรและไม่ใช่แค่แจ้งผลนะคะล่าสุดมีการผลิตสื่อเป็นแผ่นพับเป็นสื่อเสียงประชาสัมพันธ์ผ่านทางสถานีวิทยุแล้วก็ประกาศกันเลยผ่านรถแห่แบบบ้านๆนี่แหละเพื่อให้แรงงานข้ามชาตินั้นได้เข้าใจว่าเขาต้องปฏิบัติตัวอย่างไร มีภาษาหลักๆที่ใช้ก็คือภาษาเมียนมาและกัมพูชานะคะเนื้อหาหลักๆทำไมต้องกักตัว 14 วันเอากักตัวแล้วปฏิบัติตัวกันอย่างไรและอยู่ร่วมกับคนที่คนในครอบครัวเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต้องทำอย่างไรเนี่ยเรื่องง่ายๆอ่ะคุณผู้ชมนาทีนี้ยังคงต้องประชาสัมพันธ์กันอยู่แปลว่านี่เป็นปัญหาหนึ่งในพื้นที่นะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่มีการประชาสัมพันธ์กันก็คือโรงพยาบาลสนามบางรายที่รักษาผู้ป่วยบางรายแล้วบางรายไม่ได้รับยาเป็นเพราะอะไรคือมันมีข้อถกเถียงกันหลายอย่างในพื้นที่ ล่ามการสื่อสารจึงจำเป็นและสำคัญนะคะสำหรับชุมชนแรงงานข้ามชาติแล้วก็คลัสเตอร์ที่พบการระบาดในกลุ่มแรงงานข้ามชาติแบบนี้ค่ะคุณเจษฎาคุณวิสาคุณหมอคะพอการสื่อสารสำคัญเนี่ยมันก็เลยกำลังบอกเรานะคะบทเรียนที่เขาย้อยก็คือต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนแล้วจะไปต่อเรื่องของการจัดการเพราะวันนี้ถึงเฟส 20 กว่าวันแล้วอะค่ะแต่ว่าการจัดการยังติดขัดเรื่องของภาษาอยู่เลยค่ะ
จำได้ค่ะ ตอนแรกที่พบผู้ติดเชื้อแล้วก็ทำ Bubble and Seal เอาแรงงานผู้ติดเชื้อกักอยู่ข้างใน
อยู่ในโรงงานเลย
เป็นเรื่องเลยนะคะ พอตกกลางคืนปุ๊บแรงงานกลุ่มนี้ออกมาอยู่หน้าโรงงานอาจารย์
อา
ค่ะ
ขาคุณพิภาพรดิฉันจำได้
ครับ
เพราะว่าต้องส่งเสียงสะท้อนกันเนื่องจากมันมีปัญหาเรื่องระบบการจัดการ ไฟไม่มีน้ำไม่มาอาหารไม่พอนะคะ ก็เลยต้องออกมาเรียกร้องกันตรงนี้ ตอนนั้นก็มีปัญหาเพราะว่าคุยกันน้อย แล้วก็มีปัญหาเรื่องของภาษาเนี่ยนะคะ
ค่ะดังนั้นตรงนี้ที่เรารายงานก็คืออยากจะหนุนให้มีการคุยในพื้นที่เปิดพื้นที่กลางเลยค่ะการประท้วงอาจจะไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้นะคะ
ค่ะแล้วชาวบ้านก็จะได้สบายใจกันด้วยเนาะขอบคุณมากค่ะ